เพื่อนๆ เรานึกว่าดอกกระเจียวอ่ะมันใช้วิธีขยายพันธุ์ด้วยการแตกหน่อ แล้วก็ไปหาขุดมา จากป่าจากดง หอบมาปลูกในสวนในไร่ ไม่รู้ว่ามันขยายพันธุ์โดยวิธีมีเมล็ดจากดอกมันด้วยเนาะ เนี่ยเราถากไปตั้งเยอะแยะเลยวันนี้เรามาดายหญ้าในสวน นึกว่าหญ้าตอนแรกอะไม่ได้เอะใจถากทิ้งไปตั้งเยอะแยะเลยเสียดายมากเลย เนี่ยเหลือตรงโคนต้นหน่อยนึง แล้วก็มาเหลือตรงนี้กระจุกแล้วก็มาอ้าวสังเกตอ้าวทำไมมันเหมือนดอกกระเจียวจังเลย เราก็เลยดูไว้เนี่ย เหลือกระจุกนี้ เพื่อนๆดูนะว่าใช่ดอกกระเจียวไหมต้นดอกกระเจียวไหมเราว่าใช่นะ เนี่ย เป็นกระจุกเต็มเลย เคยให้เขาไปขุดมาจากป่าบางคนก็ขุดดอกกระเจียวสีม่วงสีขาวมาดอกมันสวยก็จริงอะแต่มันกิน แล้วมันไม่อร่อย ดอกสั้นๆมันไม่เหมือนดอกกระเจียวแดงซึ่งมันมีความยาวแล้วก็อ่อนนุ่ม กินอร่อย ดูดอกมันมีเมล็ดอยู่ในนี้ด้วย ดีใจจังเลยต่อไปเราไม่ต้องไปหาขุดแล้วเราเอาตรงนี้ขยายพันธุ์เลยเนี่ย ดอกมันเนี่ย เมล็ดมันน่าจะอยู่ในนี้ ถ้าเราไม่มาเห็นต้นมันเราไม่รู้หรอกว่ามันขยายพันธุ์โดยวิธีใช้เมล็ดด้วย นี่ดอกมันที่มันร่วงลงมา มันอยากจะขึ้นเต็มที่เลย ดอกกระเจียวแห้งๆแต่มัน พยายามที่จะงอกอยากจะขึ้น ดีใจมากเลย <laughs> เป็นอะไรที่สุดยอด ต่อไปเราจะขยายอยู่ในนี้ เยอะๆแล้วไม่ต้องไปหาขุดตรงไหนละ ต้นนี้ก็ซื้อเข้ามาตอนแรกอะ ซื้อเข้ามาก็มาขยายแบบวิธีขยายหน่อ ไม่รู้ว่ามันใช้เมล็ดได้เลยไม่ได้ดึงดอกมันมา ขุดโคนขุดเง่ามาเลย โอ้ยเสียดายที่ถากออกไป ดอกกระเจียวป่าขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด ได้ ดีใจเลยเอามาอวดเพื่อนๆค่ะ ต่อไปเราไม่ต้องขุดในป่ามาแล้วเย้